โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจขนมครกแม่อินนะครับผม แล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ คนที่ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณป้านะครับ คุณป้าหมีเนาะ ป้าหมีนะครับโซนบางบ่อนะ เห็นไอเดียในการขายของป้าก็ สะดุดตา ก็เลยอยากจะเอามาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์หรือว่าคนที่สนใจเป็นไอเดียนะครับ พอดีวันนี้เตาของป้าหมีเขามีปัญหานะครับ ในเรื่องของชุด spark นะ ผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้นี่นะครับ อันนี้เป็นชุดเก่านะ แล้วผมเปลี่ยนให้เรียบร้อย ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เราก็ถอดเปลี่ยน แต่ว่าจริงๆมาสะดุดตาตรงที่เป็นรถเข็นนะครับป้าหมีเขาทำโอเคนะ มองไม่รู้มองเห็นไหมครับ ติดรถกระบะ เป็นรถเข็นแบบว่า สามารถขับไปไหนมาไหนได้นะครับเราตรงเนี้ยเดี๋ยวจะวางเตานะครับ
แต่มันได้ถอยมาหน่อยมาลูก
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ได้
นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะวางเตานะครับ แล้วก็ มีที่กันฝนนะครับ เนี่ยมีผ้ากันสาดนะครับ เวลาฝนตกนะครับ ฝนตกละนะครับ แล้วก็ พื้นที่มันมีตรงนี้ จริงๆเตามันอยู่ตรงนี้นะแต่ผมยังไม่ยกมานะครับ ผมวางแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางไส้นะป้าหมี
ใช่วางไส้วางถาดสามถาด
แล้วก็ ข้างหน้าก็อยู่เป็นขนมวางขนมครกอ๋อ
ใช่
นี่ครับ
ตอนนี้ยืนตัดตรงนี้ลูกตัดตรงโคกตรงนี้
อ๋อ
ตัดตรงนี้แล้วมีสองถาด
อ๋อโอเค
จะมีกล่องมีเครื่องมีถุงใส่พอดีเป๊ะเลย
เป็นชุดเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่เร็ว
ใช่
<laughs> ไปไหนก็ป้าหมีขายอยู่หน้าบ้านตัวเองนะ หน้าซอยนี้นะ
ใช่หน้าซอยปากซอยข้างเซเว่นค่ะ
อันนี้อยู่โซน เขาไม่เก็บผ้าหรอครับฝนตก
ข้างเซเว่น
ผ้าใคร
นะ
ผ้าใคร
ยายเนี่ย
<laughs> ฝนตก
ยาย
<laughs> ฝนตกแล้ว
ฝนตกว่าเก็บผ้าไม่เก็บอ่ะ
ก็ป้าหมีขายวันละ2 กิโลเองนะครับป้าหมีขายวันละ2 กิโลเองนะ แต่ว่าป้าหมีว่าได้มีเงินเก็บวันละ500 บาทนะครับ ก็คือ2 กิโลผมเนี่ยมันจะขายได้ประมาณ ที่ผมเคยบอกไปมันจะขายได้ประมาณ56 กล่องนะ50 กล่องก็ตีเป็นเงินประมาณ 1,000 บาทนะครับ
ไป
ป้าหมีก็หักค่าทุนไป300หักค่าที่ไป50 บาทนะครับ แล้วก็มีเหลือเก็บวันละ500ทุกวันนะครับ ป้าหมีก็ happy ดีนะ
หลงไปไหนหลงเรียกหลงไหนแล้ว
happy ดีนะครับ ก็ ไม่เดือดร้อนอะไรเนาะ ขาย9 โมงเสร็จก็เข้าบ้านนะครับ
ลง
ผมเห็นไอเดียในการทำรถเข็นเนี่ยป้าหมีจะวางเตาตรงนี้นะครับ
ไปไหนหลง
เตาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางขนมนะครับ เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ผมก็เลยถ่ายให้ลูกศิษย์ดูสำหรับใครที่อยากจะเอาไปดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงเป็นรถเข็นก็ลองได้
หลงไปไหนหลงอ่ะ
นี่ครับ
หลับหรือเปล่า
นะครับมีรถมอเตอร์ไซค์ขับไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวางเตาดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ด้านไหนครับด้านนี้นะ
วันนี้
มันจะมีล็อกของมันอยู่เนาะ
ใช่ นี่เลยเป๊ะ
เอ้ยถึงข้างในอีกแล้ว ถึงข้างในก่อน
ขาดไหนเนี่ย
ไหนก็ได้ ครับ
เดี๋ยวเก็บแล้วปุ๊บแดดออกเลยนะเหรอ
<laughs> หมีไม่มีไขควงใหญ่ครับ
มีแต่แบบนั้นน่ะลูก
ไขคว งเล็กมันไขไม่ค่อย
แบบไหนอะ
เป็นปากแบนใหญ่อะจะได้ขายได้
ยายขายคนปากเป็นใหญ่เนี่ย
ก็ไปค้นดูดูน่ะ หรือนังต้องวางตรงหน้ารถน่ะเขียวๆน่ะค้นดูแล้ว
ล้างเขียวอะยาย
เออ เด็ดตรงหน้ารถน่ะวางบนนั่นน่ะดูนะ
นะครับนี่ครับ
มันมีหลังนั่นหลังหนึ่ง
อันนี้เป็นการวางเตาเสร็จแล้วนะครับเนี่ยป้าหมีจะวางแบบนี้นะครับ เตาวางแล้วข้างบนก็จะเป็นโล่งนะครับนี่ก็วางถาดนะครับ วางถาดนะครับแล้วก็วางพวกไส้ตรงนั้นนะครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับในการ ออกแบบในการ มาประกอบกับรถเข็นเนาะนะครับผมดูแล้วโอเคดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ ดูไม่แบบว่า รกรุงรังนะครับ นี่ครับ เหมือนเป็นการมาเยี่ยมลูกศิษย์ด้วยนะครับพอดีป้าหมีบอกว่ามีเตามีปัญหาก็เลยมาดูให้นะครับ ไม่มีมันก็ไม่มีอะไรนะครับก็ปกติแล้วก็เปลี่ยนให้ปกตินะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ป้าหมีเอาน้ำล้างเนาะ <laughs> อันนี้ผมก็บอกว่าอย่าไม่ต้องไปล้างเขานะครับเพราะว่าเตาเนี่ยมันจะเป็นสนิมป้าหมีเขาเอาน้ำฉีดทุกวันเลยนะครับ เราแค่เอา เขี่ยๆก็พอนะเขี่ยเอาแบบว่าเอาคราบแป้งออกนะครับ เอาผ้าชุบน้ำก็พอครับไม่ต้องเอาน้ำราดเดี๋ยวมันลงไปเนี่ยถ้าน้ำดูข้างล่างเนี่ยสังเกตมันจะเป็นสนิมนะครับ สนิมจับ โอเคนี่คือเสร็จแล้วนะครับ ป้าหมีเดี๋ยวถามก่อนป้าหมีเป็นไงบ้างขายขนมครกมาเป็นไงบ้างครับชีวิตดีขึ้นไหม
ดี
ดีขึ้นเนาะสบายขึ้นไหม
ดีเลยสบายไม่ต้องเตรียม
สบายขึ้นไม่ต้องเตรียมอะไร ออกจากบ้านตี 4นะครับก็ไปซื้อของตี
ตีสี่ครึ่ง
4:30แล้วก็ไปซื้อของมานะซื้อของซื้อกะทิมาแล้วก็มาต้มออกไปขายกี่โมงครับ
ตีสี่ครึ่งแคะแล้วอ่ะตีสี่ตีห้าแคะแล้ว
แคะแล้วเหรอ ไวมากเลยก็คือขับรถไปแล้วก็แคะเลย
ตีห้าแคะเลย
เข้าบ้านกี่โมงครับ
9:30มั้ง10 โมง
9:30 9:30 10 โมงก็เข้าบ้านนะครับ
ตั้งแต่
ขายได้วันละ2 โลเองเนาะถือว่าอยู่ได้นะเพราะว่าหนึ่งบะหมี่ค่าที่ถูกนะแค่50 บาทนะครับผมแล้วก็ ลงทุนประมาณเท่าไหร่นะครับ300วันละ300ซื้อกะทิมากี่โลครับ
โล2 โลครึ่ง
2 โลครึ่งหมดพอดีเลย หมดพอดี ก็
พอดีพอดีเป๊ะกับแป้ง2 โลอ่ะ
ป้าหมีบอกว่าขายแล้วเนี่ยหักต้นทุน300หักค่าที่50เหลือวันละ500
600บางทีก็600จริง
โอ้บางทีก็600บางทีก็500
บางทีแป้งเราไม่หกเยอะ <laughs> ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ ถ้าใครหยอดแล้วแป้งหกเยอะก็จะได้น้อยนะครับแต่ว่าใครเขย่าเก่งแล้วเนี่ยแป้งหกน้อยก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ
ตอนแรกป้าหกเยอะได้500เดี๋ยววันนี้ได้650พอวันเนี้ย
650โอ้ ถือว่าโอเคเนาะดีกว่าผมทำงานประจำอีก <laughs> ผมทำงานประจำนี่ได้เงินเดือนไม่เท่าไหร่เอง 13,000 14,000 เองนะครับ ก็นะ เราก็ดีใจครับที่เห็นป้าเขามีความสุขเนาะเข้าบ้านนี่ก็พักผ่อนแล้วเนาะไม่ทำอะไรละ
เขาไม่ทำอะไรแล้วนะ
นอนอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมเอาอะไรมาให้ป้าเขาด้วยเอาไว้เผื่อเนาะเผื่อติดตัวไว้เวลามีปัญหานะครับจะได้ไม่ต้องอันนี้ผมอยู่แบริ่งผมก็เดินทางมาหาป้าหมีที่บางบ่อเนี่ยนะเพราะว่าผมผ่านมาพอดีนะครับมาเปลี่ยนให้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผมถ้าใครมีปัญหาหรือว่าใคร ติดปัญหาเรื่องเตาเรื่องอะไรเนี่ยลูกศิษย์ผมเนี่ยบอกได้นะผมมีอะไรเปลี่ยนให้นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณป้าหมีนะครับที่ให้โอกาสได้ถ่ายให้ลูกศิษย์ดูเพราะว่าลูกศิษย์ถามมาเยอะนะในเรื่องของรถเข็นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย
อ่า เป็นช่วง
เนี่ยผมว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับมีหลังคานะครับมีหลังคามี ด้านหน้าเป็นป้าย
กันฝุ่นด้วย
กันฝุ่นได้ด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นมีเตามีถังแก๊สนะครับ นี่ก็วางเตาไปเนาะ เวลาลูกค้าเดินมา
ขายคนเดียวสบายอ่ะ
ก็เห็นขนมด้วยก็น่าซื้อด้วยเนาะเวลาเห็นไฟอะไรนะโอเค
ใช่
นะครับเป็นไอเดียนะครับผมเราใครที่อยากจะเอาไปใช้นะครับก็เอาไปใช้ได้นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณป้าหมีมากครับที่ให้มาถ่าย <laughs> โอเคนะครับผมขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ